ตามมาแล้ว วิ่งตามมาแล้ว วิ่งตามมาแล้ว นะครับ ไม่ต้องอะไรมาก เดี๋ยวเข้าคอกเอง นี่ครับ ไม่ต้องมีหมาไล่ ไม่ต้องอะไร เข้าคอกเองครับ เข้าคอกเอง เห็นไหมครับ รู้หน้าที่ ยังครับ 30 กว่าตัว ไม่ถึง 1 นาที ทำไมถึงเข้าเร็วใช่ไหม เพราะว่าตัดหญ้าอะไรมาให้เรียบร้อยแล้ว ยังบรรยากาศ